อีกหนึ่งค่ายรถยนต์ที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันต่อจากงาน
ครับ
Big Motor Sale สองพันสิบหก นะครับ ก็คือฝั่งของ เชฟโรเลต กันบ้างนะครับ มีการเปิดตัวอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ เป็นรุ่นของ Trailblazer รุ่นใหม่ที่เขาจะออกมาตอบโจทย์รถยนต์ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมนะครับ โดย Trailblazer รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ครับ เชฟโรเลต จะมีการกำหนดนิยามใหม่ของคำว่าพรีเมียมในตลาดรถ เอส ยู วี ซึ่งนอกจากจะออกแบบรูปลักษณ์ภายนอกให้ดูหรูหราขึ้นแล้วนะครับ Trailblazer ได้มีการขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Duramax Diesel Turbo นะครับ สี่สูบความจุ สองจุดห้า ลิตร พร้อมเทอร์โบแปรผันแบบ วี จี ที นะครับ ซึ่งได้รับการปรับแต่งเพิ่มสมรรถนะความประหยัดน้ำมัน และก็ลดมลพิษ ขณะที่ถ้าไปดูในห้องโดยสารนะครับ ก็จะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยกว้างขวางขึ้น สะดวกสบายขึ้น เพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย แล้วก็อีกทั้งระบบเอ่อเรื่องของการแรงสั่นสะเทือน และก็เสียงรบกวนจากภายนอกก็ลดลงนะครับทำให้ห้องโดยสารเนี่ยเงียบขึ้นกว่าเดิม ขณะที่การขับขี่นะครับ นอกจากจะมีการใช้ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าที่เพิ่มความสะดวกสบายในการบังคับพวงมาลัยแล้ว ที่สำคัญยังช่วยประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น ทั้งนี้ถ้าใครที่สนใจนะครับ ราคาจำหน่ายของรถเชฟโรเลตรุ่น Trailblazer รุ่นใหม่นี้จะเริ่มจำหน่ายที่ราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ไปจนถึง หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ
แล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีเราก็ไม่ด้อยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Remote Start จะเป็นตัวแรกของ segment นี้นะคะ ที่มี Remote Start แล้วก็มี Apple CarPlay นะคะ แล้วก็มี Siri iFree ซึ่งทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถขับขี่รถได้โดยปลอดภัยนะคะ ในพูดถึงความปลอดภัยเนี่ยเรามี Active Safety ให้มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Knee Airbag นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Rear Cross Traffic Alert นะคะ ก็คือว่าสมมติจะถอยออกจากด้านหลังนะคะ ก็สามารถมองได้ว่ามีรถหรือเปล่า หรือว่าในส่วนของมุมอับสายตาต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดขายที่สำคัญงานครั้งนี้เนี่ยมีความพิเศษจริงๆนะคะ ถ้าสมมติว่าจองอยากเป็นเจ้าของก่อนใครนะคะ จองได้เลยนะคะ Trailblazer มีทดลองให้ขับด้วยนะคะ ที่งาน Big Auto Sales ก็คือว่าถ้าจองในช่วงของ Big Auto Sales เนี่ยเราจะมีนะคะชุดแต่งพิเศษให้นะคะมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมีส่วนลดสูงสุดนะคะ จนถึง สองหมื่น บาทนะคะ ในส่วนของ Trailblazer